ขินพรชี้ผ้าทุกคนไปหาเบิ้งรูไม้นะทุกคนเนาะว่ารูไม้มันสี้อ้อบอกยานมนี้รูไม่อู้แด่ทุกคน,นตามไปเบิ้งกันเลยเนาะารูไม้ชี้นี่บอกทอดบอนหาอลไรนะทุกคนนะเนาะเราก็ต้องใส่เสียมพร้อมไปหารูไม้นะทุกคนเนาะคูพพ่พรพ้อมขินพรชิบนเนี่ยเอากระตาทุกคน หี่บอาเนาะหอดก่อนออน้ำมไนหยอนลูม้ยเลยทุกคนเอออน้ํมไม่แต่น้ำบางอย่ทุกคนน้ำลายเลึกเย็ยนกระชับไม่มีเลยนันไหทุกคนเห็นแลนน้วนะโดกนึงทุกคนเห็นน้ำที่พอน้ทุกคนน่ะที่นีทุกคนน้ำน้ำเก่งแญ่งเลยทุกคนอ มันจะหมดนะทุกคนขาวพัดเด้ถ้าถลมมันลนะขาวทานเทิงมันซื้อดำหมดกระลายทุกคนเลยนี่เปนหนามทุกคนเย้ยนะกลายไ้กินทุมยทุกคนเลยไทุกคนเลยจะกลายซื่อทุกคนเลยหนามพร้อม 对的。

อีกอันที่มีทุกคนย้ายโก้แล้วโก้ออนั้นมีตะดงเดียวทุกคนเนาะมีตะดงเดียวมาเบิ่งก่อนทุกคนเห็นอีกแล้วเนี่ยทุกคนเนาะอุ้ยมดคนเอ้ยอะไพอแก่งนะเล่ทุกคนวันนี้ซื้ออันนี้ทุกคนเอ้ยมาหาก,กินจะผมมีเงินซื้อกินให้เลยแหละทุกคนเอ้ย ขนดมที time, ่น oh, right ี่นะทุกคนโอ้ได้ไอ้แรกทุกคนเลยเมื่อแต่ก่อนจะหาอีกก่อนหน้านะทุกคนเนาะทุกคนเอิยทุกคนเอิยได้โบลายไปเลยนะได้พ่อแก่งนี่แหละทุกคนรูไหมยามนี้นะทุกคนเอ้